คือในกระบวนการปฏิบัติที่ก้าวหน้าไปเป็นขั้นเป็นตอนนี้ มีตัวทำงานสำคัญอีกตัวหนึ่ง ที่ ดำเนินไปพร้อมกับความก้าวหน้านั้น ที่เป็นตัวความอย่างรู้อย่างเห็นในการปฏิบัติ ซึ่งทำให้การปฏิบัติก้าวหน้าไปแล้วก็อยู่แทรกอยู่เรื่อยจะเรียกได้ว่าเป็นทุกขั้นทุกตอน ถ้าเรียกว่าอนุปัสสนาสาม อนุปัสสนาก็แปลว่าการตามดูรู้ทันเอง การตามดูรู้ทันหรือว่าการตามดูรู้เห็น อันนี้อนุปัสสนาสาม ก็มี หนึ่งอนิจจานุปัสสนาการตามดูรู้เห็น สภาพที่เป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงไม่คงที่เกิดขึ้นดับไป แล้วก็ ทุกขานุปัสสนาการตามดูรู้เห็นสภาพที่เป็นทุกข์คงอยู่สภาพเดิมไม่ได้ถูกความเกิดดับมันบีบคั้นเอาแล้วก็ต้อง สลายตัวไป และสุดท้ายก็อนัตตานุปัสสนาการตามดูรู้เห็น สภาพที่เป็นอนัตตาไม่ใช่เป็นต้น เป็นแต่เพียงเป็นการประชุมเข้าของเหตุปัจจัยต่างๆแล้วก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย อนุปัสสนาสามนี่เหมือนเป็นเครื่องมือที่ทำให้เจริญก้าวหน้าไป ในการปฏิบัติวิปัสสนานี่ก็จะมีอยู่เรื่อยอนุปัสสนาสาม เพราะฉะนั้นการเห็นไตรลักษณ์นี่เป็นหัวใจสำคัญของการเจริญวิปัสสนา ทีนี้ในคัมภีร์ในระยะหลังอย่างวิสุทธิมรรคนี่มีการขยายอนุปัสสนาออกไปอีกเป็นมหาวิปัสสนา18เนี่ยถ้าพูดไปมหาวิปัสสนา18ก็จะไปกันใหญ่ นะเอาแค่นี้ก็พอแล้วอนุปัสสนาสามก็เข้ามาอีกหมวดหนึ่งก็เพิ่มสิ่งที่ต้องรู้ต้องจำอะไรเยอะแล้ว อันนี้อาตมาก็เตือนบอกว่าเป็นเพียงว่าให้ได้ยินได้ฟังไว้ เอาแล้วต่อไป ตอนนี้เราก็ แปลว่าได้เห็นในเรื่องของความก้าวหน้าเป็นขั้นเป็นตอนในการปฏิบัติธรรมปัญญาภาวนา นี่ก็จะเหลือข้อย่อยเล็กน้อยนิดหน่อย